สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีนะครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อสามอาทิตย์ที่ผ่านมา ผมได้มีโอกาสเดินทางไปร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล เนื่องในพิธีฌาปนกิจศพ อดีตข้าราชการทหารสังกัดกองพันทหารราบที่ห้ากรมทหารราบที่เจ็ด อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ซึ่งน้องได้ถึงแก่กรรมและก็มีภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่อำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านนะครับไกลมากครับท่านผู้ชม ไปกันตั้งแต่เช้ากว่าจะถึงก็เย็นละ ในกลางคืนก็เป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม ร่วมกันกับคณะข้าราชการกองพันทหารราบที่ห้ากรมทหารราบที่เจ็ดพร้อมกับครอบครัว วันรุ่งขึ้นก็ร่วมพิธีฌาปนกิจศพแล้วก็จึงเดินทางกลับจังหวัดเชียงใหม่กัน ก็มาถึงเกือบห้าทุ่มนะครับเพราะว่าขากลับนี่ก็ฝนตกตลอดทางเลยมาทางจังหวัดพะเยา ในการเดินทางไปร่วมพิธีครั้งนี้ผมไปเห็นชุดคำไหว้ศพชุดนี้ครับท่านผู้ชมซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าหีบบรรจุศพ หรือศาลาบำเพ็ญกุศลศพของน้องที่วัดน้ำค่าอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่าน ผมเห็นว่า มีคำที่น่าสนใจและก็ มีความหมายที่แฝงอยู่ในชุดคำไหว้ศพชุดนี้หลายประการจึงนำ คำไหว้ศพชุดนี้ มาพูดคุยกับท่านผู้ชมในคลิปนี้นะครับ ในเบื้องต้นเรียนถามกับท่านผู้ชมว่าท่านเคยเห็นชุดคำไหว้ศพชุดนี้ไหมครับ สำหรับในจังหวัดเชียงใหม่เท่าที่ผมประที่เท่าที่ผมไปปฏิบัติหน้าที่รวมทั้งลำพูนด้วยนะครับไม่เคยเห็นชุดคำไหว้ศพชุดนี้นะครับ เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกที่จังหวัดน่านนะครับ จากคำไหว้ศพชุดนี้ เรียนกับท่านผู้ชมว่า มีความหมาย มีคติธรรม และก็ถูกต้องตามหลักภาษาบาลีหรือไม่นะครับจะนำสามประเด็นหลักนี้มาพูดคุยกับท่านผู้ชม ในขั้นต้น นำท่านผู้ชมพูดคุยในประเด็น เรื่องของภาษาบาลีก่อนครับ จากคำไหว้ศพชุดนี้คำแรกก็คือคำว่า มรณะนะครับท่านผู้ชม อ่านตามภาษาบาลีว่าเป็นมรณะนะครับ มรณะคำนี้เป็นนามศัพท์ แปลว่าความตายครับมาจากรากศัพท์เดิมก็คือคำว่ามระ หรือมรตาย คำที่สองคือคำว่าภาเว ภาเวเนี่ยเป็นคำที่มีรากศัพท์มาจากคำว่าภูหรือภูธาตุแปลว่ามีแปลว่าเป็นความมีความเป็นนะครับ แต่ที่ปรากฏเป็นมรณะภาเวนะเป็นสัตตมีวิภัตติบุรุษที่เจ็ดนะครับ คำต่อมาครับก็คือคำว่าเนี่ยมนุษย์สั่งนะท่านผู้ชม คำว่ามนุษย์สั่งนะภาษาบาลีเป็นมนุษย์สั่ง ภาษาไทยเราอิงภาษาสันสกฤตเป็นมนุษย์ ซึ่งสะกดด้วยสบฤษียอยักษ์กลันเนี่ยมนุษย์เนี่ยมาจากคำสองคำ คำแรกก็คือคำว่ามนะมนธาตุมนศัพท์ซึ่งแปลว่าใจ และอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าอุสยะซึ่งแปลว่าสูง เมื่อผ่านกระบวนการทางภาษาแล้วก็จะเป็นมนุษย์ ที่เรามาใช้ในภาษาไทย ก็แปลตามตัวว่าผู้มีใจสูง ซึ่งคำว่าสูงในที่นี้หมายถึงสูงด้วยคุณธรรมครับท่านผู้ชม คำต่อมาครับคือคำว่าวันทามิ วันทามิเนี่ยเป็นกริยา เป็นเอกพจน์ แปลตามศัพท์ว่า ย่อมไหว้ ครับวันทามิย่อมไหว้คำที่ห้าครับท่านผู้ชมคือคำว่าอาหัง จะเห็นว่าในคำตอนท้ายท่านผู้ชมสังเกตดูไหมครับวันทามิหัง จะมีอยู่สองคำคือคำว่าวันทามิกับอาหัง เมื่อ นำมาสนธิกันแล้วเนี่ยเป็นวันทามิหัง มีอยู่สองคำครับคำแรกคือคำว่าวันทามิ คำที่สองคือคำว่าอาหัง อาหังเนี่ย เป็นประธานครับเป็น สรรพนาม อาหังเป็นปฐมาวิภัตติ และเป็นเอกวจนะแปลว่าอันว่าข้าพเจ้าครับ ดังนั้น เมื่อพิจารณา จากคำ ไหว้ศพชุดนี้ก็จะเป็นมรณะภาเว มนุษย์สัง วันทามิหัง แปลตามศัพท์ที่ปรากฏ ในนี้นะครับท่านผู้ชมก็แปลว่าอาหังอันว่าข้าพเจ้า วันทามิย่อมไหว้ มนุษย์สังซึ่งมนุษย์ มรณะภาเว ในเพราะมีความตายนี่แปลตามศัพท์นะครับ แต่ถ้าแปลเอาใจความล่ะ เราจะแปลอย่างไรเพื่อให้ได้ใจความ กระทัดรัดและพูดและเข้าใจเลยผมจะขออนุญาตแปล ในแบบฉบับของผมนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะแปลว่าข้าพเจ้าไหว้ท่าน เพราะ มีความตายเกิดขึ้น หรือ อาจจะแปลว่า ข้าพเจ้าขอไหว้ท่าน ในเมื่อท่านถึงแก่กรรม หรือ เพราะท่านถึงแก่กรรม ผมขอไหว้ท่านนะครับหรือท่านผู้ชมท่านใดคิดว่าน่าจะแปลอย่างไรให้ได้ใจความที่สุดก็ช่วยแปลให้ผมหน่อยนะครับผู้ที่รู้ภาษาบาลีนะครับและก็จะให้ท่านผู้อื่นนั้นได้ ทราบด้วยว่าเอ๊ะเราควรจะแปลอย่างไรดีให้มันสั้นกระทัดรัดและได้ใจความนะครับ จากชุดคำไหว้ศพชุดนี้ที่นำมาฝากกับท่านผู้ชมนะครับเมื่อเราพิจารณาว่าสมเหตุสมผลไหม ในประเด็นนี้ สำหรับผมมองว่าสมเหตุสมผลอยู่ครับเมื่อพิจารณาตามความหมายนะครับ ถูกตามหลักไวยากรณ์ภาษาบาลีไหม ถูกครับท่านผู้ชม ถูกตามหลักภาษาบาลีไวยากรณ์เลย และในชุดคำชุดนี้ มีคติสอนธรรมอะไร มีคติสอนใจอะไรที่ผู้ไปร่วมพิธีจะได้นำกลับมา เอามาพิจารณาเอามาปรับใช้เป็นคติสอนใจตัวเองบ้างนะครับในประเด็นนี้ขอเรียนกับท่านผู้ชมอย่างนี้ครับว่าประเด็นที่หนึ่ง มรณภาเวก็คือในภาวะของความตายความตายเกิดขึ้นเนี่ย มันมีอยู่ทุกที่ทุกเวลาแหละครับท่านผู้ชมครับ ไม่จำกัดอายุไม่จำกัดสถานที่ไม่จำกัดเรื่องเพศ เด็กเล็กผู้ใหญ่ตายได้ทั้งนั้นเลยครับท่านผู้ชมในประเด็นที่หนึ่งสอนใจผู้ไปร่วมพิธีว่า ความตายน่ะเกิดขึ้นได้ทุกขณะเกิดแก่เจ็บตายนะครับ ครูบาอาจารย์ ท่านได้ ประพันธ์คำกลอนเอาไว้ รองรับใน พุทธธรรมที่พระพุทธองค์ทรงสอนเอาไว้เรื่องอนิมิตธรรมธรรมที่ไม่มีเครื่องหมายห้าประการไว้อย่างน่าฟังครับท่านผู้ชม โดยครูบาอาจารย์ท่านได้ประพันธ์เป็นคำกลอนไว้อย่างนี้ท่านบอกว่า จงจำคำพุทธองค์ทรงสอนไว้ สิ่งที่เราไม่รู้ได้ห้าสถาน หนึ่งไม่รู้อายุสั้นหรือยืนนาน สองสถานไม่รู้ป่วยด้วยโรคอะไร สามไม่รู้ว่าจะตายตอนไหนแน่ สี่ไม่รู้แม้ที่ทอดกายตายที่ไหน ห้าไม่รู้ แม้ตายแล้วเกิดเป็นอะไร พระเตือนไว้อย่าประมาทนะญาติโยม นะครับท่านผู้ชมคติสอนใจประการที่หนึ่งนะครับเรื่องของความตายครับ คติสอนใจเรื่องที่สองครับ เป็นหลักธรรมสอนใจของผู้ที่ไปร่วมพิธีว่า เราทุกคนเกิดมาน่ะจะอยู่ตกอยู่ในลักษณะนี้ครับท่านผู้ชมเกิดแก่เจ็บตาย ล้วนตกอยู่ในกฎของไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งสิ้น ไม่มีใครที่จะหนีพ้น กฎธรรมชาติข้อนี้ไปได้นะครับท่านผู้ชมเกิดแก่เจ็บสุดท้ายเราก็ต้องตายนะครับ ประการที่สามครับท่านผู้ชมหลังความตาย คนเขากราบคนเขาไหว้ผู้ตายเพราะอะไร ก็เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีคุณธรรมใช่ไหมครับ รำลึกนึกถึงผู้ที่ถึงแก่กรรมนั้น ขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เป็นคนที่ ทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติแก่พระศาสนาแก่ส่วนรวม เสียดายจริงๆเมื่อท่านถึงแก่กรรม คนที่คุ้นเคยรู้จักมักคุ้นกับท่าน หรือผู้ตายก็จึงไปร่วมพิธีกันสรุปว่าไปร่วมพิธีเพราะคุณธรรมของผู้ตายนั่นเองนะครับ ดังคำชุดคำไหว้ศพ ที่มีคำว่ามนุษย์สังอยู่นะครับท่านผู้ชม แปลว่าผู้มีใจสูงคำว่ามนุษย์เนี่ยเมื่อเขาสูงด้วยคุณธรรมเราจึงไปไหว้คุณธรรมของท่านนะครับเราจึงไปไหว้ร่างของท่านเราจึงไประลึกถึงคุณของท่านขณะที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ ดังมีพุทธภาษิต ที่เราคุ้นหูรู้จักเวลาเราไปร่วมพิธีพระบางรูปท่านก็จะแสดงธรรมด้วยการยกพุทธภาษิตบทนี้ครับท่านผู้ชมรูปังชีรติ มัจจานัง นามโคตังนะชีรติ ชีวิตของสรรพสัตว์ย่อมวิบัติเสื่อมสูญแต่ชื่อเสียงวงตระกูลหาเสื่อมสูญไปไม่นะครับนี่คือคติธรรมสอนใจแก่ผู้ไปร่วมพิธีในการบำเพ็ญกุศลศพ คำจาก ชุดคำไหว้ศพชุดนี้ที่ผมถอดออกมาแล้วก็นำเสนอกับท่านผู้ชมและก็อธิบายกับท่านผู้ชม และท่านผู้ชมล่ะครับมีข้อคิดเห็นประการใดเกี่ยวกับคำไหว้ศพชุดนี้ หรือจะอธิบายเพิ่มเติมอย่างไรก็ด้วยความยินดีนะครับเรามา แลกเปลี่ยนเรียนรู้และก็ ช่วยกันขยายความ ให้กับท่านผู้ชมที่ยังไม่ทราบหรือท่านที่ทราบแล้วแต่ว่าเข้าใจคนละอย่างเราก็จะมาปรับหากันและก็เผยแพร่ร่วมกันในช่องรุ่งสารดีนี้นะครับ สำหรับวันนี้ครับช่องรุ่งสารดีลาท่านผู้ชมไปก่อนพบ พบกันในคลิปหน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนั้นโชคดีมีความสุขครับผมสวัสดีครับ